สวัสดีทุกคน พาเข้าห้องน้ำห้องน้ำชั้นบนห้องน้ำที่อยู่กลางกลางบ้าน ซึ่งห้องน้ำห้องนี้เราจะใช้ม่าน ซึ่งม่านอันเนี้ยใช้มานานมาก เป็นม่านคิตตี้นะ ลายคิตตี้เพต้าชอบมากเลย ด้วยความที่อายุงานเนี่ยนานมากก็จะมีเชื้อราฝังแน่นลงไปที่พลาสติกขัดแล้วก็ไม่ออกเปลี่ยนซะเลย วันนี้เรามาทำการเปลี่ยนกัน ผืนใหม่เตรียมไว้แล้ว สีสันสวยงาม เดี๋ยวขอถอดผืนเก่าออกก่อน คิตตี้ผืนเก่า บอกลาแล้ว ตี้ผืนใหม่ใส่ดีกว่า สีสันสดใสมาก ขอบอก แทนแทนสีสวยสีหวาน จากสีเดิมเป็นสีอ่อนๆ และตอนนี้เป็นสีชมพูหวานแหวว ผ้าม่านเนี่ยเพกต้าพยายามขัดเหมือนกันนะไม่ได้ขัดทุกวันนะนะค่าฝั่งลึกขัดไม่ได้อะก็ต้องเปลี่ยนกันแบบนี้แหละ ใครสนใจนะจ๊ะ หาไม่ยากนะจ๊ะผ้าม่านตามโฮมโปรเลย หรือไม่ก็อินเทอร์เน็ตนี่แหละ ร้านที่ขายคิตตี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะจ๊ะ มาติดตาม อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ ใครเป็นสาวกคิตตี้ แล้วก็ไปดูวิดีโอนะ มีคิตตี้หลายตัวเลยที่อยู่ในวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ